ที่อุตสาหกรรมมึงที่ต้องให้รุ่นใหม่ๆ generation ใหม่ออกมา ซึ่งกูก็รู้ว่าโดนครอบเอากะลาครอบอยู่โดยตัวแทนทึนทึกออกมาครับ ถ้าคุณเป็นตัวแทนรุ่นเก่า คุณกำลังจะตายมึงอยู่ไม่ถึง100 ปีหรอกมึงเปิดให้ตัวแทนใหม่ๆได้แสดงความสามารถได้เรียนรู้ เรื่องของเขาไหม <laughs> คิดดูทีเรื่องของเขาไหม ไม่ใช่ ผมเห็นนะ แล้วผมรู้ว่ามันติดอะไร แล้วผมรู้ว่ามันติดอะไร มันติดอำนาจมืดครอบคลุมแบบ คือตัวแทนแก่นะมึง ตัวแทนแก่ผู้บริหารแก่ของมึงอ่ะ กูรู้ ที่ครอบงำมึงอยู่ ย้ายค่ายมาหากู ย้ายค่ายมาหาผม ผมบอกหมด ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียอะไรกรมธรรม์เล่มเก่า มีวิธีหมด มึงได้คอมมิชชั่นเยอะได้อะไรเยอะกว่า มึงได้อะไรเยอะกว่านี้อีกเชื่อกู กูมีระบบรองรับให้ด้วย ย้ายมาอย่าไปแคร์สื่อ อย่าไปแคร์อะไร เราเป็นรุ่นใหม่ คุณเชื่อไหมว่าเนี่ยรุ่นผมเนี่ย30 up ขึ้นไปเนี่ย นี่คือเรี่ยวแรงที่จะพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นแก่ทึนทึกและอยู่ส่วนแก่ทึนทึกแดกไป ปล่อยให้รุ่นเก่าเขาจะอันนั้น ผมรู้แล้วว่าต่างเนี่ยอันนี้ไม่ได้พูดเพราะผู้บริหารตัวเองนะเพราะผู้บริหารตัวเองห้ามไม่ได้หรอก แล้วผมคิดว่ามันถูกต้องที่จะตัวแทนประกันชีวิตทุกยี่ห้อน่ะ จะต้องเรียนรู้รุ่นใหม่มันเท่ากูนี่นะเท่าผมนะ มาถามผมผมบอกหมด มาถามผมผมบอกเฮ้ยบอกหมดก็ตอแหลดิมึงกูบอกหมดไม่ได้ เพราะเป็นตัวแทนกูกูให้หมด <laughs> แต่ผมก็จะบอกอยู่ว่าออกมาออกมา ออกมาทำความดี ถ้าคุณเป็นตัวแทนประกันชีวิตที่ดี ออกมาขายแบบถูกต้อง อย่าไปกังวลกับตัวแทนทึนทึกเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว โอเคไหมนี่บอกมาผมรู้นะว่าทุกยี่ห้อหลายยี่ห้อ อยากจะมีคนออกมาแบบนี้ ย้ายมาหาผมมาเป็นตัวแทนผม ผมมีระบบรองรับ อันนี้ไม่ได้ผิดจรรยาบรรณนะอีตัวแทนแก่อย่ามาตีกูกูตีคืน <laughs> ไม่ผิดจรรยาบรรณเพราะบอกเรื่องจริงและตรงๆ ถ้าสมมุติว่ามันผิดจรรยาบรรณแล้วมึงทำกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่กูยังไม่เกิดน่ะคนไทยมีประกันชีวิตไม่ถึง 100% ประเทศไม่เจริญ 40 ก็ไม่ถึงมันก็ยังมีเฉพาะกลุ่มที่คนเป็นตัวแทนรุ่นเก่าทึนทึกคุมถุงชนไว้ ไม่เปิดโอกาสให้รุ่นใหม่เนี่ยออกมาไทยประกันผมก็เห็นเยอะ แต่คุณยังไม่มั่นใจออกมา มาถามผมผมบอกหมด
Face up.
To the top, I like the beat, get ready to rock. The bass up to the top, I like the beat, get ready to rock. The bass up to the top, I like the beat, get ready to rock. The bass goes to the boys.
แล้วกรมธรรม์แห่งความรัก จะไม่เป็นความลับอีกต่อไปครับผม